เรื่องของดวงชะตาและสี ถือได้ว่าเป็นของคู่กันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ส่วนใหญ่มักจะถูกจับคู่กันกับวันเกิดของเราและสีต่างๆ ว่าสีไหนเป็นมงคลกับคนที่เกิดวันนั้นๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข ย่าดาวมีเคล็ดลับเพิ่มพูนดวงชะตากับดวงวันเกิดในแต่ละวัน ว่าควรใช้สีไหนและควรพกอะไรบ้าง มาฝากท่านผู้ฟังนะคะ ในพอดแคสต์นี้เป็นดวงชะตาของคนเกิดวันอาทิตย์ เรามาดูกันนะคะว่าวันอาทิตย์เป็นอย่างไร ดวงคนเกิดวันอาทิตย์ เป็นคนค่อนข้างใจร้อน กล้าได้กล้าเสีย ชอบความเสี่ยงและท้าทาย จะเป็นคนช่างสงสัย ซึ่งจะทำให้เป็นคนที่ชอบค้นคว้า หาคำตอบอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นนักวิจัยนั่นเอง เป็นคนฉลาดคิดอ่านทำงานหรือเรียนรู้ได้เร็ว แต่เป็นคนอ่อนไหวง่าย สีที่เสริมดวงการงานนะคะ ได้แก่สีแดง สีชมพู สีที่เสริมดวงการเงินและโชคลาภ ได้แก่สีดำ สีม่วง และสีเทาดำ สีที่เสริมดวงด้านความรัก ได้แก่สีเขียว และสีกาลกณีที่ควรหลีกเลี่ยง คือสีฟ้าและสีน้ำเงิน ไม่ควรนำมาใช้สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เครื่องรางที่แนะนำควรพกติดตัว หรือมีติดบ้านติดกระเป๋าไว้ เครื่องรางของขลังที่มีลักษณะเป็นพญาครุฑหรือรูปปั้นสิงห์ หินนำโชคประจำตัวคนเกิดวันอาทิตย์ได้แก่ ทับทิมและโทปาส สีและของมงคลต่างๆสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นี้ เราจะเห็นได้ว่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยเราในทางหนึ่งก็เท่านั้น อย่าลืมที่จะต้องลงมือทำเพื่อจะให้สมหวังตามปรารถนาที่ตั้งเอาไว้ด้วยนะคะย่าดาวก็ขอเอาใจช่วยด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ฟัง ไม่ได้เกิดวันอาทิตย์ ติดตามช่องย่าดาวไว้นะคะย่าดาวจะมีเคล็ดลับเสริมดวงการเงินให้กับทุกคนจนครบ 7 วันเลยนะคะ ท่านผู้ฟังรอวันไหนอยู่คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะย่าดาวอ่านและตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ย่าดาว happy life ชีวิตที่มีความสุข อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับพอดแคสต์นี้ สวัสดีและขอบคุณค่ะ